แล้วไปปิดซะเนี่ย เนี่ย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 ไข่ปูเนี่ย นี่เห็นยัง เนี่ยตรงเนี้ยโคตรอร่อยเลย เนี่ยเดี๋ยวมันจะลอกคราบออกมา
แล้วปูมันสดสดเนาะ
ไข่มันละเอียด ใครไม่ชอบจิ้มมากินได้เลยอร่อย เอาเปล่าก็อร่อยแล้ว เนี่ยต้มยำมันเหลือเพียบเลยเอากลับบ้านแล้ว
เออเอากลับบ้านเนี่ย
เห็นป่ะ เห็นต้มยำป่ะ
เห็นต้มยำเห็นหน้าด้วย
ฮะ
เห็นหน้าด้วย
เนี่ยหวานเลยเนี่ยดูดิ เนื้อ
เนื้อเนื้อเพียบเลย
ดูเนื้อดิดูเนื้อดิเนี่ย
ดูดิ
ปลากระพง
มันสองร้อยเองนะ
ให้เยอะมากเลยอ่ะ
ผมว่ามันแบบร้อยกว่า เพราะปลาทอดอ่ะปลา ไม่เพราะปลาทอดก็สองร้อย